เอาละค่ะ มาขึ้นเป็นอันต่อไป cloze test จบไปแล้ว อันนี้เป็นการดูตารางค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด ถึงข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะใช้ตารางนี้ในการตอบกัน เราไปเริ่มดูโจทย์กันเลยดีกว่า พอให้มาแต่ตารางเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร ข้อ ยี่สิบแปด ถาม The largest class in the school is large แปลว่ากว้าง แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ The largest class คือคลาสที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนคือคลาสอะไร ใหญ่ที่สุด ในที่นี้แปลว่าจำนวนเยอะที่สุดค่ะ คลาสที่จำนวนเยอะที่สุดในโรงเรียนคืออะไร ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะน้องก็นั่งดู หนึ่งชั้นคือหนึ่งคลาส อย่างนี้ก็คลาสประถมสองคลาสประถม three คลาสประถม สี่คลาสประถม ห้า The largest class in the school is คลาสที่ใหญ่ที่สุดคือคลาสที่คนเยอะที่สุด คือมปอะไรกันเอ่ยปสองสามห้าปสามสามสี่ปสี่สามแปดปห้าสามสี่ชัดเลยค่ะสามแปดเยอะที่สุดมันคือคลาสของประถมสี่ค่ะ เพราะ largest class เขาถามคลาสที่ใหญ่ที่สุดคือชั้นไหนใหญ่ที่สุด เราดูรวมเลยนะคะ เรามาดูช่อง total อย่างมั่นใจเลยค่ะ ตรงไปที่ช่อง total สามสิบแปดเยอะที่สุด ไล่มา อ้าวประถมสี่ตอบอย่างมั่นใจค่ะ ประถมสี่มาดูข้อยี่สิบเก้าต่อเลยค่ะ ตรงตรงนี้เราจะไปได้เร็วมากนะคะเพราะตารางนี้มันไม่ค่อยยากเลยนะคะ ข้อยี่สิบเก้า The total number of students in these four classes is total แปลว่าผลรวมทั้งหมดค่ะ ผลรวมทั้งหมดของ number ตัวเลข ตัวเลขหรือแปลว่าจำนวนนะคะจำนวนทั้งหมดของนักเรียน in the in these four class ในคลาสทั้งสี่คลาสเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เริ่ม คือหมายถึงว่าเขาต้องการว่าจำนวนจำนวนเด็กนักเรียนในคลาสทั้งสี่คลาสคือคลาสปสองคลาสปสองคลาสปสามคลาสปสี่คลาสปห้าทั้งหมดเนี่ยมีคนเท่าไหร่กัน เราก็ไม่ยากค่ะ เอา e total ทั้งหมดนะคะ มาบวกกันเลย สามสิบห้า ของปสองบวก สามสิบสี่ ของปสามบวก สามสิบแปด ของปสี่บวก สามสิบสี่ ของปห้าเท่าไหร่ในกันนะ
นี่เขาเรียกว่าสมดุลต้องมีการเปลี่ยนแปลง
แปด
ใน
สิบหก ยี่สิบเอ็ด
จำไว้นะ
เป็นร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
เป็นสมดุล
น้องอาจจะงงการคิดเลขของพี่หรือเปล่า คือหลักสิบน้องก็แยกเป็น สามสิบ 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 สี่ครั้งบวกกันได้ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบ เก็บไว้ก่อน ห้าบวกสี่ได้ เอ๊ะ เอาสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด รวมกันกลายเป็น ร้อยสี่สิบเอ็ด ตอบได้ทันทีค่ะ หรือไม่ที่จริงน้องบวกหลักหน่วย น้องเจอเลขหนึ่งน้องก็ตอบได้นะคะ มันจะช่วยให้คิดเลขเร็วขึ้นนิดหน่อย คราวนี้เราก็ตอบได้อย่างง่ายๆ แค่บวกเลขอย่าผิดอย่าไปสับสน บวกเป็นผิดเป็น ร้อยห้าสิบสอง อะไรไป ก็ได้แล้วนะคะ ดูข้อ สามสิบ กันต่อเลยดีกว่า There are altogether boys in these classes. มันมี there are คือมันมี together แปลว่าร่วมกันใช่ไหมคะ All together เป็น adverb แปลว่าทั้งหมดค่ะ มันมีทั้งหมด boy เด็กผู้ชาย มันมีทั้งหมดเด็กผู้ชายกี่คนนะ ในคลาสนี้ คือ these classes เห็นไหมคะ classes es แสดงว่าทั้งสี่คลาสเนี่ยเขาถามว่าทั้งสี่คลาสเนี่ยมีผู้ชายกี่คน เราก็มาดูเหมือนข้อเมื่อกี้ค่ะ ข้อเมื่อกี้เราบวกช่อง total ใช่ไหมคะ ข้อนี้เราก็มาถามว่าถามว่ามีผู้ชายทั้งหมดกี่คน เราก็มาบวกผู้ชายค่ะ สิบเก้า บวก สิบห้า บวก สิบแปด บวก สิบเจ็ด เท่าไหร่กันเอ่ย สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า หกสิบเก้า ตอบ หกสิบเก้า ทันทีค่ะ ข้อนี้พี่มีนิดหน่อยจะเพิ่ม แต่ว่าที่จริงมันก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกับข้อนี้เลย แต่ว่าแค่อยากให้รู้ไว้เป็นเผื่อจะได้เผื่อไว้เจอข้อสอบอาจจะได้ไม่สับสนนะคะ มันมีสองคำที่คนจะสับสนทันคือคำว่า all together กับ all together อย่างข้อนี้ all together L ตัวเดียวติดกัน พี่บอกแปลว่าทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้ว all together เสียงออกเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ต่างกันที่รูปการเขียนและการเว้นวรรค มันแปลว่าอะไรนะ all together อันนี้แปลว่าทั้งหมดคือ in total ทั้งหมดเท่าไหร่กัน คืออย่างที่เราถามข้อนี้คือ ทั้งหมดมีผู้ชายเท่าไหร่กัน ทั้งหมดมีผู้ชาย หกสิบเก้า คน แล้ว all together นี้แปลว่าอะไร อันนี้คือ all in one place คือทุกคนทั้งหมดในในสถานที่เดียวกันหรือ all at once all at once แปลว่าอะไร แปลว่าในขณะเดียวกันค่ะ ในเวลาเดียวกัน โอ๊ย เปลี่ยนปากกานิดนึงนะคะ สีหมด อย่าง all together ข้อนี้เราใช้ตัวอย่างข้อ สามสิบ เลย There are all together ทั้งมีมีผู้ชายทั้งหมด หกสิบเก้า คนในใน สี่ คลาสนี้ แล้ว all together อันนี้ all in one place ทั้งหมดในที่เดียวกัน อย่างเราก็ใช้ตัวอย่างเช่น It was good to have friends all together. มันเป็นการดีนะ ที่มีเพื่อนทั้งหมดอะอยู่ในที่เดียวกัน คือเหมือนว่า น้องจบม .สาม น้องต้องย้ายโรงเรียนต่อแล้วกลุ่มน้องดันได้ไปที่เดียวกันทั้งได้ย้ายโรงเรียนไปด้วยกันทั้งหมดอือ It was good to have friends all together. มันเป็นการดีนะที่ฉันได้มีเพื่อนน่ะทุกคน to have have เพื่อนน่ะอยู่ด้วยกันในที่เดียวกัน แล้ว all at once ที่คือในเวลาเดียวกันเราจะใช้ตัวอย่างเช่นอะไร คือ They came in They came in all together. เขาอะมาด้วยกันในเขามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลย คือเขาเดินมาพร้อมกัน They came in all together ไม่ใช่เขามาในที่เดียวกัน มันไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการพูดเสริมเล็กน้อยคือ all together แปลว่าทั้งหมดหรือ in total กับ all together แปลว่า all in one place คือทั้งหมดในสถานที่เดียวกันหรือ all at once ทั้งหมดในเวลาเดียวกันนะคะ นี่เพิ่มความรู้เล่นๆไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับข้อนี้เท่าไหร่ มาดูข้อสามเอ็ดกันต่อ ข้อสุดท้ายของการใช้ตารางนี้ เป็นดูโจทย์ยาวกว่าข้ออื่น ข้ออื่นดูถามตัวเลขตอบบวกเลขนิดหน่อยตอบ น่ารักน่ารัก ข้อนี้ถามค่ะ The statement that is true is statement แปลว่า ข้อความประโยค อารมณ์ข้อความประโยค ข้อความข้อที่ถูกคือ ข้อหนึ่งสองสามหรือสี่ There are more boy more มากกว่า more boys than girl in ประถมสี่มันมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงในชั้นประถมสามเราก็หยิบตารางขึ้นมาดูประถมสามผู้ชายมากกว่าผู้หญิงจริงไหมสิบห้า สิบเก้าผู้หญิงเยอะกว่าตั้งสี่คน เพราะฉะนั้นผิดค่ะ ข้อสอง ประถม two is the smallest class in the school. ประถมสอง is the smallest smallest เล็ก เล็กในที่นี้ก็เหมือนคำว่า largest คือ largest ใหญ่ก็คือใหญ่สุดก็คือจำนวนมากสุด เล็กสุดก็คือจำนวนคนน้อยสุด ประถม two is smallest class in school คือป สอง มีคนน้อยสุด ในโรงเรียนจริงหรือเปล่ามาดูกันป สอง มี สามสิบห้า คน แต่ป สาม มี สามสิบสี่ป ห้า ก็มี สามสิบสี่ คน มันไม่ได้น้อยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สอง ก็ยังผิดอยู่ มันไม่ได้ smallest เล็กสุด เล็กสุดคือที่แปลว่าน้อยสุด ผิดค่ะ ข้อ สาม There are four more girls than boys in the four class คือ มันมีผู้หญิงมากกว่า สี่คนมากกว่าผู้ชายใน สี่ ชั้นเรียนจริงหรือเปล่าเอ่ย คือหมายถึงว่าผู้ต้อง the four classes classes คือทั้ง สี่ ชั้นนะคะแปลว่าผู้หญิงรวมทั้งหมดเนี่ย ต้องมากกว่าผู้ชายทั้งหมด สี่ คน เรามาดูกันบวกเลขเยอะหน่อย หรือพี่ใช้อันนี้ดีกว่า สิบเก้า สิบหก ชายมากกว่าหญิง สาม คน ชายบวก สาม ชายมากกว่าผู้หญิง สาม คน แต่ผู้หญิงมากกว่า อันนี้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย สี่ คนแสดงว่าผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย หนึ่ง คนตอนนี้ใช่ไหมคะ เพราะนี้ผู้ชายมากกว่า สาม อันนี้ผู้หญิงมากกว่า สี่ หักไปกลายเป็นผู้หญิงมากกว่า หนึ่ง อันนี้ผู้หญิงมากกว่า สอง รวมกับ หนึ่ง กลายเป็นผู้หญิงมากกว่า สาม เท่ากัน ก็แสดงว่ามีผู้หญิงทั้งหมดมากกว่าแค่ สาม คน ไม่ใช่ สี่ เพราะงั้นข้อนี้ผิด มาดูข้อห้า เอ้ย มาดูข้อสี่ค่ะ ประถม four no sorry ประถม five has an equal number of boys and girls equal แปลว่าเท่ากัน equation ก็เลยแปลว่าสมการค่ะ คือสมการที่เท่ากัน equal แปลว่าเท่ากัน ประถม five has an equal number ป ห้า มีตัวเลข number คือตัวเลข คือจำนวนค่ะ ที่เท่ากันของผู้ชายและผู้หญิง แปลว่าแปลง่ายๆเลยป ห้า มีผู้ชายและผู้หญิงเท่ากัน จริงไหมเอ่ย ผู้ชาย สิบเจ็ด ผู้หญิง สิบเจ็ด ถูกต้องเลยค่ะ ตอบได้อย่างมั่นใจ ข้อสี่ค่ะ